อ้าวเฮ็ดหยังเด้น่ะเฮ็ดหยัง
อันนำนา
อันนำนะ
นำนาอะไรแค่มันแห้ง เวลาฝนตกเดือดป้า
นำให้หน้าขาดคะหน้าขาด
หน้าครบหน้าขาด
คุณแม่ลงไปเที่ยวฟังไทยน่ะบ่อยากกลับแล้วเสียจังไดบัดนี้
ไหน
ฮะ
เฮ็ดจะได้ตามใจแล้ว
ตามใจ
เออตามใจแล้ว
ป้าตามใจเล่าติ
เออ
ป้าเพิ่นว่าตามใจเล่าเพิ่นว่า
แล้ว
ตามใจเล่าบ่ไปตามมาบ่
บ่
บ่
ตามได้
เอาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็จะไปส่งข่าวให้อีพ่อเพิ่นเนาะว่า อ่าอีแม่ไปเที่ยวฟังฟังไทยเนาะได้ยินข่าวว่าอีแม่เพิ่นบ่อยากมาว่าจะขออยู่ต่อจักโอ้คือได้ข่าวแปดเดือนเนาะเอาไปถามอีพ่อเพิ่นแล้วก็ส่งข่าวเพิ่นเพิ่นจะคิดจังไดนะก่อนอื่นสสีขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะว่าจะเป็นทั้งในและก็ต่างประเทศเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง จะไปบอกอีพ่อก่อนเนาะว่าจะมีสีหน้าหรือว่าท่าทางจังใดว่าอีแม่บ่อยากกลับแล้วบ่กลับแล้วหั่นนะเนาะอ่ะมื้อนี้สาวสีก็จะพาเลาะเบิ่งอันบรรยากาศ บรรยากาศอ่าตอนฝนตกเนาะจะลงเลาะเบิ่งอ่าน้ำนาเนาะพ่อแม่พี่น้องคือน้ำท่วมเมื่อตอนนี้อ่ะเขาเจ้าก็กำลังเกียมบ่แม่นเกียมเนาะก็คือดำไร่ดำนาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้เราก็ใส่เกิบตุบก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ตกลินเบิดคืนมื้อเช้านี่ก็ตกตั้งแต่ดึกๆพ่อแม่พี่น้อง จนตอนตอนนี้หาก็ซาลงหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้ค่ะไปอันนี้เราก็จะไปเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอากุบก่อนไปก็จะไปเลาะเบิ่งน้ำหน้าอยู่ลุ่มพูเบิ่งจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเปียกเบิดพื้นน่ะฝนหาก็นั่นลงไปเนาะอืมสืบเข้าเต็มปอด <laughs> โอ้ยมักมักบรรยากาศเนาะ บรรยากาศหลังฝนตกพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นหลังดอกตอนนี้ก็ลงเม็ดอยู่หน่อยหนึง ไปเฮากะ จะพา ตอนนี้อะตามตามหาอีพ่อเพิ่นเนาะ คือแบบ บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้อยู่ดอก เนาะ เพิ่นยามฝนตกเพิ่นก็จะไปหาเลาะเบิ่งกระป๊อกกระแป๊กของเพิ่นนั่นแหละเนาะจักเลาะเบิ่งอิหยังได้ หลายๆอย่าง ปิดก่อนยันแบบไก่เข้าเนาะ ไก่เข้าเรือน บรรยากาศดีดีพ่อแม่พี่น้อง ว่า ว่าจะงีบแน่ก็คือมันบ่พอจะงีบเนาะ อ่ะ อันนี้กันนะบรรยากาศ พ่อแม่พี่น้อง ไปตามหา พี่พ่อเพิ่นกันเนาะส่งข่าวกันเพิ่นจะว่าจังใดเด้เนาะ อ่ะเบิ่งน้ำหนองก็เต็มพ่อแม่พี่น้องจะให้เบิ่ง บรรยากาศหลังฝนตกจ้า ป้าชุ่ม ชุ่มไปเบิดเลยเนาะ อ่ะ น้ำนองก็จะเต็มแล้วเนาะเมื่อก่อนนี่ชาวสีปล่อยปลานิ่นได้พ่อแม่พี่น้อง ปล่อยปลานิ่นสองสองร้อยห้าสิบโตเนาะ แต่บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่ามันจะอันนั่นลงหรือบ่เนาะ แต่ก็บ่ค่อยได้ให้อาหารมันเนาะ คือแบบคือ เอฟ ซี ว่าแหละว่าให้เอาเอาฟางเอาอย่างลงเนาะเพื่อแบบว่า มันจะได้บ่ได้ เป็นอาหารของมันเลยเห็นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เลย บรรยากาศ ไปเบิ่งก่อนว่าน้ำท่วมเขาพ่อแม่พี่น้องทางน้ำเบิ่งนี่ ท่วมเบิดแล้วเนาะ ว้าเสียงน้ำพ่อแม่พี่น้อง อือหือ จังใดเด้บาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ป้าน้ำไหหน้าคือเปิ้นเวินอยู่แท้นี่ ท่วมเข้าเบิดเนี่ยนี่ เนาะ โอ้หน่อไม้กระโปงแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ หน่อบักใหญ่หนึ่ง เออ น้ำนี่ก็คือแบบทั้งนี้มันเป็นโน่นเนาะมันอยู่ทั้งป่าทั้งหยังมันลงมาตรงนี้พ่อแม่พี่น้อง ป้า ให้นะท่วมคักนี่นี่ ท่วมเบิดแล้วไอ้นี่มึงนี่ โอ้โหพี่น้องบ่เรือ บ่เรือบ่เรือผู้ จะซูมให้เบิ่งอีพ่อประเทศหยังนะผู้ นี่ บ่อยู่จ้านี่ปุ่น นี่ นี่ทำอะไรอยู่ <laughs> ทำอะไรอยู่ เอาไปถามเพิ่นเลยเนาะ คุณแม่บ่คุณแม่บ่มาเด้อเด้อสิ ถ้าเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่นะเนาะโอ้ โอ้ยพี่น้อง ชุ่มฉ่ำไปเบิดเลยเนาะนี่ ทางกันนี่ อันนี้ทางออกพุ่นไหนเนาะ ทางออกทางใหญ่พุ่นไหนเนี่ยเฮ็ดแบบเป็นคันนาใหญ่ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ป้าน้ำบ่อยาก โอ้ น้ำยังบ่ตกเนาะทางนี้เนาะ มันไหลลงมา ป้าท่วม ท่วมท่วมเบิดนี่ ป้าที่โธ่ โอ้ยพี่น้อง ป้าลมแห้งได้นี่ ท่วมเบิดเลยผม นี่บรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ สสีมากบรรยากาศยามลงไร่ลงนาเนาะพ่อแม่พี่น้องคือแบบว่า มันมันชุ่มฉ่ำมันเย็นเนาะแล้วก็มันเดียวไปทางใดก็เขียวงามเนาะว่าจะเป็นหญ้าเป็นเขาเป็นหยังก็แล้วแต่เขียวไปเบิดเลยเนาะ สิ่งที่บ่มักที่สุดก็คือยามฝนก็คือเส้นทางเนาะ อ่าเส้นทางหรือว่าถ้าเป็นถนนนะนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ้านสสีมันจะเป็นทางแบบเป็นทางแดงเนาะ เออแต่ว่า อย่างอื่นน่ะดีเบิดแบบเป็นธรรมชาติเนาะ ข้าวเขียวปลาหมอกปลาไหม้จังซี่นะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อ่าน้ำล้นไหล้นคันเนาะ พอ <laughs> เอาเฮ็ดหยังเด้น่ะ เฮ็ดหยัง
อันนำนะ
อันนำนะ
นำนะอะไรยามมันแห้ง เวลาฝนตกเลยป้า
น้ำให้หน้าขาดคันหน้าขาด
ขัดหน้าก็ขัดหน้าขาด
คุณแม่ลงไปเที่ยวฟังไทยน่ะบ่อยากกลับแล้วเสียจังไดบัดนี้ <laughs>
เฮ็ดจังได
ฮะ
เฮ็ดจังไดตามใจแล้ว
ตามใจ
เออตามใจแล้ว
ป้าตามใจเล่าติ
เออ
ป้าเพิ่นว่าตามใจเล่าเพิ่นว่า
แล้ว
ตามใจเล่า บ่ไปตามมาบ่
บ่
บ่ <laughs> บ่ตามเด้อเพิ่นว่า
ตามได้
อ่าตามใจเพิ่นแห่งถึกใจแน่นอนบัดนี้
ตามใจเพิ่น
ตามใจเพิ่น ตาเฒ่าก็บ่ตามเด้อบัดนี้ เฮ็ดจังไดเด้บัดนี้เนาะ
ปล่อยให้เพิ่นไปเพิ่นเบิดเพิ่นบ้านเพิ่นเมืองตัวอื่นก็แล้ว
ปล่อยเพิ่นไปติ
อืมปล่อยเพิ่นไป
เพิ่นบ่เคยไปเทื่อเนาะ
เพิ่นไปเชื่อไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองหมู่
ไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองหมู่เป็นจังไดเพิ่นน่ะ
เป็นจังได
เพิ่นไปเห็นเพิ่นว่าสะออนเส้นทางเด้บ่เห็นฮอดทางแดงทางอิหยังคือบ้านเฮาแบบไปโลด
โอ้ไปตามทาง โอ้ทางนอกแล้ว
ทางอันนั้นนั่น
ของมันนอกก็คือกันเยอะบ่ โอ้บ้านเพิ่น
บ่มันก็มีนั่นเบิดแล้ว
เอารวยเลยเนาะ
รวยแล้วอีพ่อเพิ่นว่า
เอารวยเลยเบิดแล้ว
เจริญบ่ได้เนาะ
มันเอายังขึ้นมากินกุบอยู่
กรุบอยู่ติ
อืม
ทางนั้นเส้นทางก็อยู่แถวบ้านหนองบ้านหนองอย่าว่าเลยทางไปหน้านี่ยังเป็นคอนกรีตบ่เลย ทางไปให้ไปหน้าเขานะ อันแรกเพิ่นไปเห็นว่าเห็นในเมืองพุ่นอัน ทางทางอะนะถนนนั่นมันมีสองเลนแล้วก็ มันก็แบบ
โอ้สองเลนสามเลนสี่เลนยังมีเนาะ
แบบ เออแล้วก็เฮ็ดแบบอัน ก่อเสาแล้วก็เป็นสะพานให้คืออัน
สะพานลอยกับสะพานอะไรก็มี ขวบขวบถนนอะไรกัน
เพิ่นว่า เฮ็ดคือว่างูทั้งผ้ากินน้ำนี่ทางเขานะผู้แบบงูเงี้ยว
ทาง เพื่อนหาสิบชั้นยัง วิทย์โวทางเขา
เพื่อนหาสิบสั้นก็ยังวิทย์อีพอเพิ่นว่า แสดงว่าเคยไปเห็นดูอยู่ไสนี่เนาะ
สะพานแขนเดี๋ยวลงกินเพื่อนหาสิบชั้นเนาะ
อ่าเพิ่นเคยเคยเคยไปได้สะพานขอกสะพานแขนเฉพาะเพิ่นจังบ่อยากไปเนาะ
ไปได้ ไปไปแบบนี้ให้ไปแบบนี้
เออ ให้เพิ่นไปวันนี้เพราะว่าเพิ่นเคยไปอยู่เพิ่นว่า เพิ่นเคยไปเคยเห็นแล้วความเจริญเนาะ
เห็นแล้วให้คนเจริญ
ความเจริญบ้านเขาได้
ทางสี่ชั้นห้าชั้นก็มีได้ เห็นได้
เออ เพิ่นเห็นมาแล้วเพิ่นเคยไปเนาะยังแต่อีแม่เพิ่นแล้วไปครั้งแรกเนาะไปแต่มุกแต่หยังนี่นะแต่คันไปในตัวเมืองเพิ่นก็ครั้งแรกคือกันเนาะ ป้าอันนี้ก็ฝนตกเบิดคืนพ่อพี่น้องมึงนี่ น้ำท่วมเข่าท่วมหยังบ่แล้วเอ้า
วงนี้มันมีวังมีวังไหลมาผม
นี่ เอ้า ถามความคิดเห็นกับเพิ่นบอกว่าตามใจเนาะเพิ่นสิบ่นำบ่ตามเพิ่นว่าให้เที่ยวให้ลิ้นเต็มที่ <laughs> เฮ้ย ผู้ทางนี้กะ น้ำมันลงมาที่ทางป่าผู้เนาะท่วมมาเลยทางนี้โอ้ อ้าผู้ลงไปผู้ ทางทางนี้อะทางโน้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ทางพุ่นก็มันก็ไหลลงไปพุ่นไปผู้ แบบเป็นทรายเลย คือแถวนี้อะคันแบบคันคันน้ำบ่ระบาย เอ้ยระบายบ่ทันเนาะเข้าอิหยังมันก็จะเปื่อยจะหยังอะพ่อพี่น้องเนาะ เอา ป้ามาส่งข่าว ตาเฒ่าเพิ่นกันเนาะ อันอีแม่เพิ่นคือสิยิ้มเปื่อยๆแล้วอ่ะ อีพ่อเพิ่นก็บอกว่า อีพ่อเพิ่นก็บอกว่าตามใจว่ะ ไปลิ้นไปเที่ยวเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อว่า เออ เพิ่นได้ยินเพิ่นคือสิอันดีใจเนาะ ยิ้มเปื่อยๆอะไรบัดนี้ค่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเอา ส่งข่าวข่าว <laughs> สิบ่อยากมาอีหลีบ่เพิ่นน่ะเนาะเอา นี่แหละบรรยากาศ บรรยากาศอยู่ทางบ้านก็เป็นจังซี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ยามลงไร่ลงนาแต่ทางฝั่งนั้นเขาเจ้าดำมาเนาะแต่ว่าสสีเจ้าว่านเอาเนาะ ไอที่ เอฟ ซี บอกว่า อีหยังว่านเขามันคือเป็นย่อมๆพ่อแม่พี่น้องคือว่านว่านตอนว่านมื้อนี้แล้วก็ฝนตกห่ำมื้อนี้นะแล้วก็มันก็พอฝนตกห่ำแล้วน้ำมันก็ไหลไปไปโหไปกองกันเลยเห็นไหม เนาะ นี่ อันนี้ก็คือกันนี่ แบบ ว่านแล้วฝนตกลงมาเลยมันก็เลยโหไปเลยเนาะเพราะว่าอ่าเขามันยังไม่ติดอันนี้ว่า บ่เห็นหยังเลยตัวนี้เนาะ เห็นแต่ปลายเขาหน่อยเดียวเห็นบ่ ท่วมหมดเลยน้ำท่วมฝนตกเนาะ มื้อนี้ก็คือจะบ่รอดคือเก่าเลยเนาะมันหาก็เศร้าไปวังใดนี่พ่อแม่พี่น้องมึง เนาะ ป้าน้ำกะ ให้นี่กะระบายซอง ระระบายซองท่อ เนาะ คือให้หน้าให้ใหญ่มันจะมีอยู่ท่อเนาะ ท่อสองท่อเนาะนี่ ขนาดนี้ยังระบายยังบ่ทันได้สองท่อเนาะนี่ อันนี้ท่อ เขียวนี่ อันนี้ท่อท่อหินใหญ่นี่เนาะ คันบ่ใส่ใหญ่มันก็จะระบายน้ำบ่ทันเนาะ นี่เลยจ้า ยังไงโอ้หอยหอย หอยหอย อ่าหอยกวางหน้าเด้อนี่เด้อ มันคล้ายๆกับหอยเชอรี่เนาะแต่ว่ามัน มันก็จะอันนั้น มันก็จะแตกต่างจากตัวนี้อ้วนๆเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ นี่พี่น้อง อันนี้บ่อน้ำระบายเออ เนาะ